หามาหัวลงเด้อ
พ่อฟี่บ่ เติมเงินของโทรศัพท์หน่อยเนี่ย โอ้ แล้วที่เจ้าให้จักบาทช่วยบ่ทันเลย มันเที่ยวไหน
นะพี่ <laughs> นี่จริงเยอะ บันไดแรกบันไดแรก
บันไดแรกก็เสียวแล้ว
ตามเป็นไงบ้างพ่อเทืองไงครับ
มันเสียวซ้ำผู้สาวสมัยสอบก็
ค่ะ เก่งจังเก่งจัง ตาลมได้เสียวบ่เมียหรอที่คือว่าน่ะ ย่างขึ้นภูกระดึงยี่มัดมื
ลงบันไดเสียวกูบอกเมียทันแล้วกูยังขึ้นดังลงบันไดอยู่นี่แล้ว
ไงลูกเอ้ย
ผู้สองสาวเขาคือน้ำดู
อีกเยอะครับอีกเยอะ
100 เมตร
บ่ไหวเลยผมสิย่างตึงไทยไปน้ำนี่ ครับ
มาจับไม้พ่อดิมา
เก็บหลักฐานนะครับ
เก็บหลักฐานครับ เปิดผ้าดูหน่อยสิใครอยู่ข้างในอ่ะ เก็บหลักฐาน ขี้เกียจเดินก็ไม่บอกให้พ่อต้องเสียเงิน
พี่ผมเดินมาระหว่างทางผมถามมาตลอดทางนะครับผม
ครับไงครับ
ปรารถนาให้เจออยู่พอดี
อ๋อครับ เดี๋ยวโชคดีทั้งสอง ข้าง
ครับผม ยาวเลยนะอยู่คนเดียวด้วย โอเค
พี่แมนบอกพี่แมนด่าแน่เลย
ด่าทำไมเราด่ากลับเลยไม่รอเลย
เขาให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดตอนแรกหนูถามเฉย
อ้าวแล้ว คุณเกิดวันไหน
22 มิถุนายน
พี่ครับขอบคุณมากครับพี่ ฝากน้องเขาด้วยนะพี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวไปด้วย
ครับผม ขาแพงลูก
โอ้แสดงว่าเจ็บมากเจ็บมาก
วิ่งไม่ได้ครับผม
แล้วดิ้นไม่ได้เลยใช่ไหมดิ้นไม่ได้เลยใช่ไหม